สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแต๋น ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่ามายเลิฟด้วยค่ะ สวัสดี FC สปป.ลาว เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ก็จะมาพูดข่าวสารที่ไปติดตามช่องพี่ๆน้องๆที่ทำ YouTube นี่แหละเนาะนะคะ ก็เห็นพูดกันถึงท่านทนายเนาะ ท่านทนายโชค ที่ชื่อท่านโชคใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้า มายเลิฟเจเจ จำชื่อไม่ผิดนะคะ ก็คือมีการพูดถึงกันเนาะ ครั้งแรกที่ มายเลิฟเจเจ ได้เห็นทนายท่านนี้นะคะ ก็คือในช่องของคุณอิสระนี่แหละค่ะ ที่เอามาลงนะคะ แต่ มายเลิฟเจเจ ก็ยังไม่รู้ได้ลึก คือฟังไม่จบต้องรีบไปทำงานนะคะ ก็เลยไม่ได้มาฟังต่อนะคะ แล้วก็พอมาอีกทีก็ไปฟังคนโน้นคนนี้ต่อ แล้วก็มาเห็นเกี่ยวกับนะคะ หลายๆคนที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพูดนะคะ พูดถึง แล้วก็มาวันนี้ก็ได้ยินคุณน้องแซนดี้พูดเนาะนะคะ เกี่ยวกับท่านทนายท่านนี้นะคะ ก็เห็นท่านพูดเกี่ยวกับคดีของลุงป้า วิเคราะห์เกี่ยวกับคดีลุงป้าเนาะ ตอนนั้นก็เข้าไปฟังอยู่นะคะ ในช่องของคุณอิสระเนาะ ที่เอามาลงนะคะ ก็คือพูดถึงเกี่ยวกับคดีลุงป้า การขึ้นศาลอะไรพวกนี้เนี่ยแหละเนาะนะคะ ที่ออกมาวิเคราะห์นั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้ มายเลิฟเจเจ ก็ไม่ได้ไปเจาะลึกว่าท่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ก็คือมาเห็นช่วงครั้งแรกก็คือช่องคุณอิสระนะคะ เอามาลงเนาะ ก็ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อทุกๆคนนะคะ ที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงป้าเนาะนะคะ แล้ววันนี้ก็มาได้ยินเสียงสิ่งที่น้องแซนดี้ แล้วก็คุณปุ้ยพีพูดนะคะ ในวันนี้เนาะ ก็บอกว่าจะดำเนินคดีนะคะ กับคนที่อยู่ใต้หน้ากากใช่ไหมคะ ในสิ่งนั้นที่คุณปุ้ยพีพูดถึงนะคะ คุณปุ้ยพีคุณแสงเนาะ แล้วก็บอกว่าถ้าจะรู้จักตัวตนของคนก็คือใน IP หรือว่าใน Account ของ Account ที่เขาสร้างขึ้นมานั่นแหละค่ะ ก็คือถ้าเราจะดำเนินคดีใครสักคนต่อให้เราไม่รู้นะคะ แค่เรารู้ Account นั้น แล้วก็มีการแจ้งความเกิดขึ้นให้เขาตรวจสอบใน Account ที่เขาตั้งขึ้นมานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอวตาร คุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ เมื่อเขาเข้าไปตรวจสอบในนั้นก็คือมีการร้องขอให้ทาง YouTube นี่แหละค่ะนะคะ เขาส่งรายชื่อที่คนคนนี้นะคะ ไปจดลงทะเบียนทาง Gmail นี่แหละค่ะ ทาง Gmail ของเรานี่แหละค่ะ ก่อนที่เราจะไปสมัคร YouTube ใช่ไหมคะ เราต้องเปิด Gmail ก่อน ซึ่ง Gmail ของเราจะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริง เพื่อที่เราจะได้เปิด แล้วสามารถมาเปิดยูทูบเบอร์ได้เพื่อสร้างรายได้ได้นั่นแหละค่ะ ก็จะมี Account ของเรานี่แหละค่ะ หรือที่ทุกคนเรียกว่า User นั่นแหละค่ะ มันจะมี Number นะคะ มี Number ของเราทุกคนนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน Account อวตารแค่ไหนนะคะ แต่สิ่งที่ Account เหล่านั้นจะไปปรากฏอยู่ที่ยูทูบเบอร์ก็คือคนที่สมัคร Gmail นั่นแหละค่ะ เป็นชื่อของ Gmail นั้นๆ ต่อให้คุณไปสร้างกี่ตัวกี่ตัว แต่ถ้าคุณยังใช้ชื่อเดิมและก็ Account ที่คุณนะคะ ไปเป็นอวตารที่ไหนก็ยังคงเป็นชื่อนั้นของเราที่สมัคร Gmail นั่นแหละค่ะ เขาก็จะตรวจสอบตรงนั้นแหละค่ะ แต่ต้องมีการฟ้อง เขาเรียกอะไร ให้ไปตรวจสอบนะคะ ให้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะคะ ยื่นเรื่องให้ทาง YouTube นั่นแหละค่ะว่าเรามีปัญหากับคนนี้นะคะ เป็นคดีความ เขาก็จะส่งนั่นแหละค่ะ รายชื่อคนที่สมัคร Gmail นั่นแหละค่ะ ตรวจสอบนั่นแหละค่ะ มาให้เราดำเนินคดีนะคะ ในส่วนนี้เนาะนะคะ อันนี้คือเราติดตามข่าวมาเราทราบประมาณนี้นะคะ ในสิ่งที่จะต้องดำเนินคดีนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าคนคนนั้นนะคะ จะอวตารแค่ไหนนะคะ สร้างเพจอวตารแค่ไหน เขาจะตรวจสอบได้เสมอค่ะ ว่าคนคนนั้นเป็นใครนะคะ ไม่งั้นคนที่นะคะ ออกไปทำเพจ ออกไปทำอะไรนะคะ ด่าผู้อื่นในเกี่ยวกับที่เราไปพูดถึงกันและกันนี่แหละค่ะ แล้วก็ด่า อย่างเช่น เราไม่ชอบดาราคนไหนนะคะ เราไปด่าเขาเน่ะ เขาจะจับ account เรานั่นแหละค่ะนะคะ ตัวนั้นแหละเอาไปตรวจสอบนะคะ แล้วก็ยื่นเรื่องเข้าทาง YouTube นี่แหละค่ะว่า คนคนนี้มีปัญหากับเรา ขอชื่อ เขาก็จะส่งให้เราตรวจสอบให้เรานั่นแหละค่ะว่า คนคนนี้ชื่ออะไร นามสกุลอะไร อยู่ที่ไหนนั่นแหละค่ะ เขาก็จะดำเนินคดีนะคะ เหมือนกับคนที่อยู่ในทางสายการเมืองนี่แหละค่ะนะคะ เขาก็จะด่ากันและกันไปมาระหว่างสองขั้วสามขั้ว แล้วแต่ใครชอบคนไหนเนี่ยค่ะ พอด่าเกินขอบเขต พูดเกินขอบเขตน่ะ ความรักความชอบไม่อยู่ในขอบเขต ไปละเมิดคนอื่นเขา เขาก็จะเอาไอ้เขานั้นแหละค่ะ ไปตรวจสอบและก็ดำเนินคดีนะคะ ต่อให้เราเป็นอวตารแค่ไหนนะคะ เขาตรวจสอบได้เสมอค่ะในส่วนนั้นเนาะ แต่มันต้องมีค่าใช้จ่ายนั่นแหละค่ะเนาะ ค่าใช้จ่ายในการที่จะเอา account นั้นแหละค่ะ ไปตรวจสอบนะคะ ถึงจะได้ตัวตนของคนคนนั้นจริง ๆ นะคะ ต่อให้บอกด่าบิดเบือนแค่ไหนอะไรยังไงนะคะ คิดว่าเขาจะไม่รู้จักตัวเองปิดหน้าตาแค่ไหนนะคะ ไม่มีสิ่งใดนะคะ ที่จะหนีกฎหมายได้หรอกค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่จะหนีกฎหมายของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่เขามีการตรวจสอบทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นภายในประเทศไทยนั่นแหละค่ะหนีไม่พ้นหรอกค่ะนะคะ เพราะว่าเรามีตัวตนใน Gmail อยู่แล้วนะคะ นี่แหละค่ะก็คือได้ยินสิ่งที่ทุกๆคนพูดถึงเนาะนะคะ ส่วนนะคะ ในช่องคุณแมวเนี่ย เวลาเราเข้าไปติดตามเนาะคือ มายเลิฟเจเจ ดูทุกไลฟ์ของคุณแมวนั่นแหละค่ะ เวลาคุณแมวขึ้นไลฟ์มันก็จะมีบ้างเป็นบางวันที่รีบมาคอมเมนต์แล้วก็ต้องรีบไปทำกับข้าวบางทียุ่งทำกับข้าวหลายอย่างเนาะยิ่งช่วงลูกไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยปิดเทอมเนี่ย เราก็จะทำกับข้าวเยอะนะคะ เพราะว่าทุกคนต้องรวมกันนะคะ ก็เลยทำหลาย ๆ อย่างแต่ละคนกินไม่เหมือนกันนะคะ ครอบครัวเดียวแต่ว่าความชอบของคนเราไม่เหมือนกันก็จะทำ3อย่างแฟนอย่างลูกอย่างเราอย่างนี้ค่ะ มันก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปคอมเมนต์ทักทาย แต่ก็ให้กำลังใจนะคะ ดูทุกคลิปเนี่ยแหละค่ะนะคะ ดูทุกวันที่คุณแมวขึ้นไลฟ์สดช่วงตอนทุ่มหรือ5 โมง 6 โมงที่คุณแมวขึ้นเนี่ยแหละค่ะจำไม่ได้ เพราะที่นี่มันเป็นประมาณเขาเรียกอะไรเที่ยงกว่าๆนะคะ ของที่นี่เที่ยงกว่าๆบ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆคุณแมวก็ลงเนี่ยประมาณนี้ค่ะ เป็นช่วงที่เราทำกับข้าวอยู่ <laughs> ไม่มีเวลาไปทักทายเลยนะคะ คือวันไหนที่เลททำกับข้าวหน่อยก็จะได้มีเวลาเข้าไปคอมเมนต์นะคะ แต่วันไหนที่มันเลยเวลาหน่อย แล้วก็คอมเมนต์ไม่ได้ค่ะ ก็แค่ฟังแล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงป้าเนาะนะคะ เราก็พูดแต่ความจริงกันนั่นแหละค่ะนะคะ ถึงนะคะ จากที่ มายเลิฟเจเจ ฟังทุกคนที่เป็นสายลุงนี่แหละค่ะยูทูบเบอร์สายลุงเนี่ยจะไม่ไปด่าใครสุ่มสี่สุ่มห้าก่อนอยู่แล้วนะคะ จากที่เราตามมานี่แหละค่ะ ก็นอกจากว่าคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคือคุยกันนะคะ แต่ว่าใช้คำหยาบหรือว่าการด่าทอที่มันฟังแล้วมันเกินไปเนี่ยยูทูบเบอร์สายลุงป้าถึงจะไปตอบไปด่ากลับนะคะ แต่บางคนนี่เขาก็ไม่ได้ด่าแบบไม่ได้ด่าคำที่ว่าทำให้หยาบคายจนอะไรเกินไป ก็คือไปตอบเหมือนที่เราฟังกันนะคะทุกคนก็คือคนเรานะคะ ถ้ามีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราอยากให้เขาเอาเกียรติให้เราเนี่ย เราก็ต้องให้เกียรติเขาก่อนใช่ไหมคะ เมื่อคนเหล่านั้นไม่ยอมจะให้เกียรติผู้อื่นนะคะ แล้วคนที่เรานะคะ ซึ่งเป็นตัวเราเนี่ย เราจะทนได้สักกี่น้ำใช่ไหมคะ มันก็ต้องออกไปตอบโต้นั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ เข้าใจเพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะ อย่าง มายเลิฟเจเจ เหมือนกันนะคะ มายเลิฟเจเจ ถ้าดีมาดีกลับเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าร้ายมาก็ร้ายกลับนะคะ เพราะเราไม่เคยไปด่าใคร ถ้าใครด่าเรามาก่อน เราก็กลับเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่นะคะ คนที่บรรลุธรรม บรรลุทุกอย่างที่จะปล่อยวางได้นะคะ เรายังคงเป็นคนที่ทำมาหากินนะคะ ซึ่งตัดกิเลสไม่ได้เลยเนี่ยนะคะ มีหรือเราจะไม่ตอบโต้ในสิ่งนั้นนะคะ อันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ความคิดเห็นของเรามันแตกต่างกันได้นะคะ แต่อย่ามาด่าเราก่อน ถ้าด่าเราเมื่อไหร่เราก็คงด่ากลับเหมือนกันนั่นแหละค่ะนะคะ แต่ถ้าด่าจนเกินขอบเขต เขาก็ต้องใช้กฎหมายในตัวนั้นแหละค่ะ ที่จะดำเนินคดีให้กับคนที่เข้ามาด่าเขาแบบเสียหายๆเนาะ อันนี้ก็ฝากเตือนนะคะว่าอย่าด่าหรือคอมเมนต์อะไรที่มันเกินเลย เพราะว่ามันคือเราต้องเสี่ยงที่จะไปโดนคดีนะคะเนาะ อันนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ก็ทุกคนนะคะ ที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงป้านะคะ มายเลิฟเจเจ รักและให้ใจทุกคนนะคะ ก็คือเราเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นอะไรที่มากกว่านั้นนะคะ คือถึงจะไม่เคยเห็นหน้ากันแบบตัวต่อตัว แต่เราก็มีความรักความห่วงใยต่อกันและกันในหน้าสื่อนี้แหละค่ะ ถ้าเราจริงใจให้กันเสียอย่างนะคะ ความจริงใจที่เรามีให้กันนั่นแหละค่ะ มันจะยั่งยืนถ้าเรามีความจริงใจนะคะ แต่วันหนึ่งเมื่อไหร่ที่เราไม่มีความจริงใจให้กันนะคะ วันนั้นมันก็จะเปิดเผยตัวตนให้เราได้เห็นและก็ถอยห่างกันออกไปนะคะ อันนี้ก็จะพูดประมาณนี้เนาะ ก็คือเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะคะ ที่ทำยูทูบเบอร์ แล้วก็ FC สายลุงป้านะคะ ทุกๆ คนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะนะคะ ก็ฝากทุกๆ คนนะคะ ที่พอมีกำลังก็ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าเนาะนะคะ ทุกๆ ตัวที่ทำออกมานั่นแหละค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแต๋น มาดีพีชของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์ แล้วก็ของยูทูบเบอร์ทุกๆ คน แล้วก็ FC ลุงป้านี่ค่ะ ค้าขายทางออนไลน์เนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ